เปิดตัวป้ายแดงล้านกว่า thorauto ตั้งขายอยู่เพียงแค่ 699,000 บาท ได้เป็นรถปี 2021 และที่สำคัญตัวรถคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรีติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัท thorauto นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ เป็นรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ต ได้ปีใหม่แล้วก็ได้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็รีบมารีวิวนำเสนอให้ชมกันก่อนเลย ตัวรถก็มาจอดอยู่ด้านข้างของนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ที่จอดอยู่ด้านข้างนะคะ ก็ได้เป็น Honda Civic โฉม FE นั่นเองนะคะ กับรุ่น 1.5 EL Plus Turbo รถปี 2021 ได้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ และที่สำคัญรถมือเดียวป้ายแดง เปิดตัวป้ายแดงนะคะ 1 ล้านกับอีก 9,900 นะคะ แต่ว่า thorauto ตั้งขายอยู่เพียงแค่ 699,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่โฉมด้านหน้าเลยสำหรับตัว Honda Civic FE นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโฉมเขานะ ดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ดู body เนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยตัวสีดำด้านเนาะแล้วก็โลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง ส่วนหมายเลขทะเบียนนะคะ 1ขอไข่ทอฐาน 715 กรุงเทพมหานคร เราจะให้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายหรือว่าสลับป้ายแล้วด้วย ต่อมานะคะชุดโคมไฟหน้า จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ มี daylight แล้วก็มี LED นะคะ ที่เป็นตัวนี้ไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ที่เป็น LED เป็นเส้นนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันนั่นเองเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้า ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติ ต่อมานะคะในส่วนของตัวล้อของเขานะคะจะได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานั่นเองนะคะ เป็นล้อแม็ก 5 รูของเดิมของแท้จากโรงงานเลยสำหรับตัวที่มาจากโรงงานนะคะนุ่นมองว่าจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะทนทานแล้วก็ยังรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะที่กระจกบานด้านหน้า จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Honda ติดไว้แบบนี้ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนด้วย มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานนุ่นบอกว่าขนาดความหนาของฟิล์มนะกำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปด้วย ส่วนตัวกระจกมองข้างพับและปรับด้วยไฟฟ้า และยังมีไฟเลี้ยวนะคะที่เป็น LED ติดมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย กระจกมองข้างทุกบานนะคะ กระจกเห็นไหมมีสัญลักษณ์ Honda แปลว่ากระจกเดิมๆไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน มือเปิดด้านนอกนะคะ จะเป็นแบบ Smart Entry ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับ และมือเปิดจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อยนะ เห็นไหมคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาก็ยังอยู่ครบ และสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดิมแท้จากโรงงานเลย ซึ่งเราก็รับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใด ตัวรถไม่เคยพบเจอประสบอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมา ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ซึ่งเราก็รับประกันเช่นเดียวกันว่าตัวรถไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินเนาะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 รองรับ E20 แล้วก็ E85 ด้วยอ่ะต่อกันที่ด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายนี่ดูด้านบน ก็จะมีในส่วนของตัวครีบฉลามนะ ตัวนี้ก็ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มตัวไล่ฝ้ามาให้ครบและมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงกลาง และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาโอ้โห ชุดโคมไฟท้ายบอกเลยว่าดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตมากกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเขาใช้เป็นหลอด LED ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ครบในชุดโคมไฟเดียวกัน มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้ทั้ง 3 วิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นภายในตัวรถเปิดจากด้านท้าย หรือว่ากดจากกุญแจรีโมทก็ได้นะคะ ซึ่งกดค้างได้เลย เขาก็จะทำการปลดล็อกออกมาแบบนี้นั่นเอง นี่ค่ะ เขาจะมีตัวโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดด้วยนะคะ สำหรับ Honda Civic FE คันนี้นะคะ จะมีห้องสัมภาระที่ค่อนข้างกว้าง เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยเนาะนี่เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ ให้ดูรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างกัน ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนาะมีให้ครบเลย ส่วนตัวโครงสร้างนะคะ นี่ดูเลย รอยซีลทางมะพร้าวเขาก็เป็นสีเดิมๆนะคะ สีเปลือกไข่สีเสมอกันเลยนะ แล้วก็เม็ดอาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลย ตัวรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำและไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนอย่างแน่นอนอ่ะเปิดให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย หัวน็อตก็จะเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ มี 2 ตัวนะ เห็นปะไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเนี่ยเม็ดอาร์คทุกอย่างก็ยังอยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หัวน็อตบอกเลย และยิ่งได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยไขแบบนี้นะแปลว่าตัวรถนะ โครงสร้างเดิมๆเลยเนาะ อ่ะในเมื่อนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ พอมาเป็นภายในเนาะมันจะค่อนข้างต่างจาก Civic FC ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเขาเปลี่ยนแบบ full เลยนะคะ เปลี่ยนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลตรงกลางนะคะ ที่เป็นตัวช่องแอร์ต่างๆนะตัวนี้ก็เปลี่ยนนะคะ และหน้าตากุญแจเขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะจะเป็นแบบกุญแจ Smart Keyless นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะ พวงมาลัยนี่ก็แบบว่าดูขนาดกำลังดีนะคะ เป็นแบบ multifunction ซึ่งไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะส่วนตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ ตัวระบบล็อกเลนด้วยให้อยู่ในเลนนะคะสำหรับคันนี้รถปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 82,608 กิโล ซึ่งบอกเลยว่านานๆจะได้เข้ามาทีนะคะสำหรับรถปีใหม่ๆ และเลขไมล์ไม่ถึงแสน ใครที่แบบกำลัง จับตามองหรือว่ากำลังมองหาอยู่ก็รีบตัดสินใจกันได้เลย ส่วนตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ จะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังวิทยุ FM AM ก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอย จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ยังปรับได้ถึง 3 ระดับเลยนะคะ บอกเลยว่ากล้องชัดมากเนาะ ต่อมานะคะที่ตัวระบบแอร์ตัวนี้จะปรับความเย็นให้แบบอัตโนมัตินะคะ หรือถ้าไม่ทันใจเราก็จะปรับความแรงพัดลมเองก็ได้ ความเย็นอุณหภูมิเราก็สามารถปรับเองได้ตามใจชอบเช่นเดียวกัน มีในส่วนของ power outlet ช่องเสียบสาย USB มาให้ครบเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวเกียร์นี่เลยจะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรง มี Econ Mode นะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็มีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าด้วยสำหรับตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพเนียบมากๆเลยนะคะ ซึ่งมองดูแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับเลขไมล์เนาะเพราะว่าได้เลขไมล์น้อย ตัวเบาะที่นุ่นนั่ง อันนี้จะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะนี่แล้วดูที่บังแดดด้านบนสิพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะโอ้โหบอกเลย มันค่อนข้างดีมากๆเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่า สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนุ่นมองว่ากว้างกว่า Civic FC เยอะเลยนะคะเนี่ยเอาจริงๆนะมันเหมือนได้รถแบบ Honda Accord เลยเพราะว่าความกว้างดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยคือแบบเปลี่ยนใหม่ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูกว้างมากกว่าเดิม มีการติดตั้งพรมรองเท้าให้แล้ว แล้วก็มีช่องจ่ายไฟด้านหลังให้ด้วย นี่เลย ระยะห่างนะคะ ระหว่างตัวเบาะแถวหน้าแล้วก็เบาะที่นุ่นนั่งเนี่ยจะมีพื้นที่แบบค่อนข้างกว้าง แล้วก็เหลือๆนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย ตัวเบาะสภาพดีมากนะ เบาะหนังไม่ช้ำไม่ทรุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวด้วยนะคะ ส่วนตรงกลางดึงออกมาได้เลย ก็จะเป็นพนักวางแขน สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วย และถัดมาเพดานด้านบนเนาะตัวภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วเนาะส่วนเพดานด้านบนเขาก็จะใช้เป็นแบบสีเทาเพื่อที่จะทำให้ภายในตัวรถเนี่ยดูสว่างมากกว่าเดิมด้วยนะคะสุดท้ายแล้วนะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองก็พลาดไม่ได้เลยที่เราจะไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปชมพร้อมกันเลย ตัวนี้จะยังไม่มีตัวฝากระโปรงที่เป็นตัวโช้คเนาะเพราะว่านั้นจะมีในส่วนของตัว Accord มากกว่าเนาะแต่ตัวนี้ยังคงความเป็น Honda Civic อยู่อ่ะตัวนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC Turbo นะคะขนาด 1,500 cc เนาะตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลย ซึ่งเราก็รับประกันว่าไม่เคยติดแก๊สและไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ ไปดูในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงกันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะน็อตแก้มก็สีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยน็อตที่เชื่อมต่อคานไม่ว่าจะเป็นคานด้านซ้าย คานด้านหน้า และคานด้านขวาทุกอย่างบอดี้เดิมทั้งหมด แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานทุกสียังอยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มฝั่งด้านขวาและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาเป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ โฉมนี้มีแผ่นกันความร้อนมาแล้วนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยน็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบนะคะสำหรับตัวรถนะเราก็รับประกันเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายด้วยได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic โฉม FE 1.5 EL Plus Turbo ปี 2021 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาท เลขไมล์ 82,000 โลสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริง เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัท thorauto ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย